หมอเจี๊ยบชวนคนไทยเร่งตระหนักรู้ถึงภัยเงียบโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เนื่องในวันปอดอุดกั้นเรื้อรังโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิโรคหืดแห่งประเทศไทย สมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทย และแอสตราเซเนกาประเทศไทย พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายพันธมิตร ร่วมจัดงานรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ครั้งใหญ่ภายใต้หัวข้อ ทุกลมหายใจมีค่า หยุดความตายเงียบจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ณ ลานสกายวอล์กสถานี รถไฟฟ้าช่องนนทรีเร่งสร้างความตระหนักรู้ และเน้นย้ำความสำคัญของการป้องกัน และดูแลสุขภาพปอดจากภัยคุกคามของโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ภายในงาน World ซี โอ พี ดี Day สองพันยี่สิบห้า ยังมีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพปอดการเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญและเกมอาทิ ตอบคำถามสุขภาพ และมีคณะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ระดับแนวหน้าและผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติเข้าร่วมงานค่ะ
อยากให้อาจารย์อธิบายที่มาที่ไปของงานนี้ค่ะ ซี โอ พี ดี ค่ะ ว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้าง
ครับที่มาของงานนี้จริงๆก็สอดคล้องกับ ซี โอ พี ดี World Day นะครับซึ่ง ซี โอ พี ดี World Day เนี่ยเป็นการจัดงานระดับโลกซึ่งเขาจัดงานทุก ทุกปีนะครับของเดือนพฤศจิกาในสัปดาห์ที่วันพุธที่สามของเดือนนะครับซึ่งการจัดงานเนี่ยเพื่อให้ คนไข้หรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยตระหนักถึงโรคดังกล่าวนะครับในเรื่องของว่าโรคมีอาการยังไงนะครับป้องกันยังไงและรักษาแล้วก็วินิจฉัยเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะกิจกรรมในวันนี้จะทำสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนได้ยังไงบ้าง
สิ่งที่สำคัญคือต้องอธิบายตัวโรคนะครับว่าตัวโรคเนี่ยเกิดจากอะไรมีความเสี่ยงจากอะไรและป้องกันยังไงแล้วก็การรักษาควรทำยังไง
ค่ะ ค่ะอย่างข้อเท็จจริงของ ซี โอ พี ดี อะค่ะมันมีอะไรบ้างที่สำคัญที่อาจารย์อยากจะให้ประชาชนได้รับรู้
จริงโรค ซี โอ พี ดี เนี่ยเป็นภัยเงียบนะครับซึ่งทำให้คนไข้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกับโรคหัวใจเนื่องจากความเสี่ยงระหว่างโรค
ค่ะ
ซี โอ พี ดี กับโรคและโรคหัวใจเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงที่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงโรคดังกล่าว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีความเสี่ยงเช่นคนไข้ที่สูบบุหรี่นะครับหรือทำงานบางอย่างหรือว่าโดนมลภาวะซึ่งปัจจุบันมีข้อมูล พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงกลุ่มนี้นะครับต้องรีบมาตรวจคัดกรองแล้ววินิจฉัยโรคให้เร็วขึ้นครับ
ทางด้านอาจารย์นัฐิกาค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์อธิบายเขาเรื่องโรคปอดกั้นมันคืออะไรเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจง่ายๆ
ค่ะก็โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือว่า ซี โอ พี ดี นะคะก็เป็นโรคที่มีหลอดลมตีบหรือหลอดลมอุดกั้นนะคะแล้วก็มีการทำลายของตัวถุงลมปอดซึ่งเกิดจากการอักเสบนะคะซึ่งเกิดจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยไปได้รับเรื่องของการสูบบุหรี่หรือก็สูดควันที่เป็นมลพิษเป็นเวลานานเกิดการอักเสบนะคะและภาวะที่มีหลอดลมตีบเนี่ยก็จะทำให้ลมไหลเข้าไหลออกปอดเนี่ยลดลงทำให้มีอาการหอบหืดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะทำให้มีอาการไอแล้วก็มีเสมหะที่เพิ่มขึ้นค่ะ
อยากให้อาจารย์ให้ข้อสังเกตว่าเฮ้ยคนผู้ป่วยหรือประชาชนเสี่ยงกับโรค ซี โอ พี ดี อยู่หรือเปล่า
ค่ะคือเริ่มต้นก็คือเราเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือเรามีประวัติในการที่เราสูบบุหรี่เป็นเวลานานแล้วก็จำนวนมากนะคะหรืออาจจะมีการสูดควันต่างๆนะคะเช่นเราอาจจะทำอาชีพที่มีการเผาต่างๆนะคะก็จะทำให้เกิดการควันได้ถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนั้นนะคะแล้วก็มีอาการเหนื่อยนะคะซึ่งอาการเหนื่อยเนี่ยเป็นการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปก็ได้แล้วรู้สึกว่าเราทำกิจกรรมที่เราเคยทำได้แล้วมันเหนื่อยเร็วขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาการที่ต้องสังเกตนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการไอเรื้อรังแล้วก็มีเสมหะร่วมด้วยนี่ก็ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจค่ะ
แสดงว่าข้อสังเกตง่ายๆก็คือต้องเช็คตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อาจารย์สุพัฒน์บ้างค่ะความเข้าใจของคนทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องปอดอุดกั้นนะคะมันมันคือ บุหรี่จริงหรือเปล่าครับข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องเรียนว่าสาเหตุหลักนะครับของการเกิดโรคปอดกั้นเรื้อรังก็คือร้อยละเก้าสิบเนี่ยบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยหลักแล้วก็อย่างที่อาจารย์ณัฐริกาพูดก็คือว่ามีปัจจัยสิ่งอื่นที่ร่วมมาอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่พูดไม่ได้ก็คือฝุ่นนะฮะ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมาจากมลพิษทางอากาศนะครับแล้วก็อาชีพอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นร้อยละเก้าสิบเนี่ยเกิดจากบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้คนไข้เหล่านี้เลิกบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าได้ โรคปอดกั้นเรื้อรังก็จะลดลง
ค่ะ
นะครับ
อย่างบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดาเนี่ย มัน ทำให้เกิดโรค ซี โอ พี ดี ได้ต่างกันหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
ก็ในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลนะครับเดิมเนี่ยเมื่อเมื่อปีก่อนเรายังไม่ทราบข้อมูลว่าบุหรี่ไฟฟ้าสามารถทำให้เกิดโรค โรคปอดกั้นเรื้อรังได้หรือไม่แต่ปัจจุบันเนี่ยมีหลักฐานวิจัยยืนยันชัดเจนว่า แม้ว่าจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็สามารถทำให้เกิดโรคปอดกั้นเรื้อรังได้นะครับอย่างน้อยเท่าที่มีตัวเลขในตอนนี้ก็คืออย่างน้อย หนึ่งจุดสาม เท่าของคนที่ ไม่สูบอะไรเลยเพราะฉะนั้น ก็ต้องยืนยันว่าไม่ว่าจะสูบบุหรี่มวนหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยล้วนทำให้เกิดโรคปอดกั้นเรื้อรังได้พอๆกันนะครับ
หมอเจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
เรานับมักได้ยินคำว่าโรคปอดง่ายหืดง่าย ซี โอ พี ดี ง่ายจริงๆมันไม่ง่ายเลยแต่ว่า ซี โอ พี ดี อ่ะมันเป็นสาเหตุอันต้นๆ ของการเสียชีวิตอยากจะให้หมอเจี๊ยบแนะนำว่าเฮ้ย เราจะเกิดความเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ได้ยังไงบ้าง
เอาอย่างนี้นะคะ อันดับแรกเลยคือเราต้องมีการตระหนักรู้ก่อนว่าเฮ้ยฉันเป็นโรค ซี โอ พี ดี นะ ถ้าเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรคอะไรเราก็จะไม่ได้รับการรักษาเนาะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นอ่ะพอเรารู้แล้วว่าเราเป็นโรคอะไร เราก็ต้องมีวินัยในการที่ไปหาหมอสม่ำเสมอในการรักษา ด้วยความที่เป็นหมอฉุกเฉินเนี่ยก็จะเจอผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ที่มาหาจะเหมือนเป็นร้านสะดวกซื้อ คือไม่หาคุณหมอโรคปอดประจำอย่างเงี้ย ไม่กินยาต่อเนื่องแต่เหนื่อยมาก็จะมาห้องฉุกเฉินเพื่อมาพ่นยา หายเหนื่อยแล้วก็กลับไปแล้วมันก็จะถึงจุดที่ว่าอาการเขาแย่ลงเรื่อยๆแล้วต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่มาพ่นยาที่ห้องฉุกเฉินแล้วคุณกลับบ้านแล้วคุณหายดีแล้วแต่จริงๆมันต้องรักษาต่อเนื่องได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญโรคเนี้ยเราอาจจะไม่ตระหนักถึงว่าเอ้ยกูเป็นเรื่องโรคธรรมดาโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังไม่น่าไม่น่าตายหรอกแต่จริงๆจะเจอในแต่ละเวรเนี่ยเจอผู้ป่วยโรค ซี โอ พี ดี ที่เออมันเขาเรียกว่า attack อะที่มันกำเริบขึ้นมาเนี่ยเยอะมากแล้วบางคนก็เสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของประชาชนชาวไทยและทั่วโลกเลยค่ะ
สุดท้ายอยากให้อาจารย์อภิชาติค่ะย้ำค่ะว่าคำว่าเรื้อรังคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ตายหรอก
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเรื้อรังเนี่ยก็สามารถตายได้นะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ตายทันทีนะครับอย่างที่หมอเจี๊ยบได้กล่าวไปเวลาที่มีอาการกำเริบเนี่ยอันนี้จะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เสียชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ส สถานการณ์ ซี โอ พี ดี ที่แบบต้องมาห้องฉุกเฉินนะครับตอนนี้เจอเยอะมากน้อยแค่ไหนหรือว่าหรืออย่างของหมอเจี๊ยบครับแต่ละวันแบบเจอเข้ามาแบบสักกี่ราย
คือในแต่ละเวรเนาะเอ่อที่เจอเยอะๆเนี่ยก็จะมาพ่นยากันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดหรือโรค ซี โอ พี ดี เนี่ยก็จะเจอเยอะนะคะแล้วก็เอ่อความหนักเนี่ยบางคนก็จะเป็นคนไข้ประจำเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีการรักษาที่ถูกต้องหรือไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเฮ้ยฉันต้องดูแลตัวเองดีๆนะแบบนี้เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเขาก็จะคุมได้ไม่ดีเขาก็จะกำเริบแล้วก็จะมาเจอที่ห้องฉุกเฉินแล้วพออาการแย่ลงเนี่ยเราไม่สามารถพ่นยาธรรมดาแล้วหายได้แล้วแต่เราต้องรีบช่วยก่อนเขาหายใจไม่ไหวแล้วเนาะเราก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจซึ่งพอใส่ท่อช่วยหายใจในอัตราการเสียชีวิตก็สูงขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เขาไปเจอพวกตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้นหรือช่วงที่อากาศไม่ดี พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคนไข้ก็จะมาเยอะขึ้นในช่วงนี้หรือเวลาที่เขาติดเชื้อต่างๆอย่างเช่นพวกไข้หวัดใหญ่หรืออะไรช่วงนี้ก็จะทำให้อาการเขากำเริบขึ้นได้เช่นกัน
ช่วงปลายปีนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า จะกลับมาแล้วมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม
อ่า อันนี้ต้องถามอาจารย์เลยค่ะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญว่าต้องป้องกันตัวยังไงไหมคะช่วงนี้
อาจารย์ค่ะ
ครับสิ่งหนึ่งก็คือต้องป้องกันในเรื่องของการสูด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับหนึ่งก็คือถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการเป็นค่อนข้างเยอะเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงออกไปข้างนอกบ้านนะครับพยายามดูแลในบ้านแล้วก็อาจจะต้องปิด บ้านให้มิดชิดอาจจะต้องติดเรื่องของออกเวลา